ตัวเครื่องเบาๆแบบนี้ถือก็โอเคถนัดมือดีใช้งานได้หลากหลายผมใช้อยู่แล้วแหละสังเกตดูฝุ่นนะครับเครื่องดูดฝุ่นชนิดนี้เอาไว้ใช้งานเบาๆ5 นาที 10 นาทีก็พอแล้วก็เปิดเปิดปิดๆด้วยนะครับลองทดสอบดูดฝุ่นทั่วไปครับ ค่อนข้างโอเคครับสามารถใช้งานได้ดีตัวเครื่องก็ไม่ร้อนด้วยนะครับตอนนี้เท่าที่ดูก็อุ่นๆเล็กน้อยเท่านั้นเองดู ลองดูดฝุ่นที่ติดทนนานนะครับตัวนี้ติดนานมากเป็นห้องเก็บของนะครับ ต้องขัดนิดนึง ต้องขัดหน่อยนะครับไม่งั้นไม่ออกนะต้องใช้แบบแปรงนะครับช่วยขัด โอเคมาก สะอาดเลยโดยรวมคิดว่าโอเคครับแข็งแรงดีนะครับแล้วก็วัสดุก็ไม่ได้ขี้เหร่อุปกรณ์มาในกล่องครบถ้วนก็เอามายืนยันประมาณนี้เอามาทดสอบให้ชมนะครับ